ชื่อเมืองนี้ชื่อเมืองฮันสตัทนะคะ หมู่บ้านริมน้ำค่ะ ชื่อเมืองชื่อฮันสตัท อยู่ที่ออสเตรียนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอของน้องเมย์ นางเมย์ อยู่เยอรมันนะคะทุกคน วันนี้เมย์มาเดิน ในเมืองนะคะ ไม่ได้เดินเขาไม่ได้เดิน ตามธรรมชาตินะคะวันนี้ แต่มาดูที่หมู่บ้าน กลางแม่น้ำ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ถ้าจะนั่งเรือนี่ ก็จะได้ภาพสวยๆนะคะ วันนี้เมย์ไม่แน่ใจว่าจะได้ พากันนั่งเรือไหม แต่สวยนะคะ ของห้อยของแขวนบ้าน มีถ้วยลายโบราณโบราณ จะมีของโบราณโบราณนะคะ ประดับประดา <laughs> ไม้ทำเป็นหมู ทำเป็นบ้าน แก้วลายโบราณโบราณนะคะ
อันข้องอันอิหยังก็
บ้านเมืองติดกับแม่น้ำนะคะ งามอยู่จ้า แต่ว่าบ่ถ้ามันตอนเช้าๆคงจะสวยกว่านี้อยู่ สวยๆแบบ เช้าๆ ตอนนี้มัน จะเที่ยงแล้ว ถ้ามีหมอกมีหยังจะสวยมากนะคะเนี่ย ถ้ามีหมอกมีอะไร ถ้านั่งเรือคงจะสวยกว่านี้นะคะ ตอนนี้แดดส่องแล้ว จะเที่ยงแล้ว จะเที่ยงแล้วค่ะ แดดก็เลยจ้า ถ้าจะมีหมอกก็จะสวย เมืองบ้านบนเขา สวยนะคะ ตรงนี้ แดดสอดสาดส่อง มีเรือล่องลอยตามแม่น้ำ เหมือนเรือยาวบ้านเราเลยค่ะนี่